เกี่ยวแบบบ่นให้เขาเป็นตังไปเนี่ย
เออ
คือเขาหน้าเขาตอนนั้นเลย
ผมออกมาแล้ว
เออมันหอน
ไก่เท่าไก่กำลังไข่
สบายดีพี่น้องเพื่อนสุขุทุกคนเด้อ
สบายดีสาว
ตอนนี้เรากำลังจิไปเกี่ยวข้าวเนาะรับจ้างเกี่ยวข้าวอาสาไปเลย
ภาษาคนดูคนมัน
พาทีมงานไปหาเงินก็เด้อพี่น้องเด้อ
เนมบ่ได้วะไปไม่ถึงข้าเข้าป่า
แม่คนข้าวคอยน้อยก็อยู่ตรงกลาง ทาง
มาสองสาวเข้าป่าเด้อ
โอ้ยต่ำต้นไม้ เขาเคยอันขี่มาแต่บ้านกันอาสามเนาะแบบนี้แหละทางนี้ก็มันยาก
เอารถ เกินไปแล้วบ่
มีคนอยู่ หมาตะแพงอ่ะ ลงไปลงไปลงไป ดี ไปแล้ว
เจ้าแถววะ เจ้าแถวนี้
ตุยแท้ดิเรื่องนี้ เอาเลย
อาสู
เป็นยังไงดิเอ้าไว้จับ ปูปูเป็นคือปูเจ้าเพื่อนนี่ได้ปู ไป เอาไว้แล้วกันนะที่เขาอ่ะ
เอาไปน้ำ
นี่ห้อยนี่ห้อยนี่
เอาละหน่อย แซ่บได้
เขาเรางามเนี่ย
อืม ฮันดีผุดเกี่ยวอยู่หั่นน่ะ
ไปไหน
เท่าสีจ้างอยู่บ่ บ่เกี่ยวกะสิมากลุ่มเกี่ยวละมื้อนี้ บ่เกี่ยวบ่ให้เกี่ยวกะสิกลุ่มเกี่ยวนะมื้อนี้
ถามว่าบ้าเขาเจ้าผู้งามแท้นี่นี่ค่ะ ก็กล้องก็เขาเขาอีกเนาะกลมก็เขาเขาอีก เราอะแบบ
เนื้อคนเกี่ยวผู้เดียวน่ะมีไผมา
นั่งตัว
คุณน่ะเท่าเกินกะไล่โก้อยู่พุ่นน่ะไม่คอนไล่ฟาดโก้อยู่
ลงเลย ติดต่อกัน นี่บ่เกี่ยวบ้าน ฝนตกมื้อเช้านี้
โอ้ยช้ำน้ำหมอก
แต่มัดเฮ็ดมัดประดับมัน
ช้ำน้ำหมอกลงฝนตกก็ได้
เอาเขาอันไปว่า ฮะ พวกเขามาว่า รีไถมากมัน
เพราะว่าเขาสิมาอยู่เลยเขาเห็นฝนตกเขาบ่มาบ่รู้ไปได้
ไปอีกนะคะร้อนอ่ะ
ไม่ได้ไปเจ้าเพิ่น
โอ้เขาไปทางออกอันนั้นมากก็ดีเนาะ
ฮะ
มาสายเฮา
เอ้าเกี่ยวไม่คือบอกเขาจ้ะ
เอามันพันได้ลึงอะมา
มันก็แบบนั้นแหละเกี่ยวใหม่
มันพันได้ลึงเนาะ
คักอะไรเขาเจ้าคือคักแท้ เกี่ยวคักอะไร
เอาไว้ไว้เอา
เกี่ยว บ่ได้โจ้หรอก
เอ้า เขาไปเกี่ยวมือว่านี่มันลงกว่านี้ได้เขาอันหน้าเบาร้องหามันงามงาม
บอก หน้าเรางาม
เข้าเดียวกันบ่นี่
เกี่ยวแบบบุ่นให้เขาเป็นตังไปเนี่ย
เออ
คือเขาหน้าเขาตอนนั้นเลย ไปก็ได้บ่ท่าก็ได้
มาก่อนมาก่อน
นี่เสียงรถเขามาขนาด
เออเข้ามาแล้ว
นี่ว่าจักรถไฟบ่จัก
รถคนนำทาง
เขาไหล ว่าสิมากับเมียอะไร เกี่ยวรถคนมันไม่มีหลายหรอก
เออมันตกหน่อยเดียวนะ
ไปละเด้อบัดนี้เด้อเก่งใจเพิ่นละได้บัดนี้
เกี่ยวมา
เกี่ยวละได้บัดนี้
ใช่ว่า เกี่ยวข้าวเด้อ วันละ 10,000เด้อก็สิจ้างต่อ <laughs> จ้างต่อวันละ10,000กีบ
หาคนงานวะเป็นนายนา
เพิ่นกินหลายเลยจ้ะ
กินกับไร50,000พุ่นนะ เดี๋ยวค่อยพอกันไหมเนาะ ขอเกี่ยวข้าวก่อน
พอดีเกี่ยวเนาะ
หาก้นเกี่ยวเนาะถ้าผู้เจ้าเพิ่น
บ่ลงมาเถียง
ว้างามขนาดเขานี่
นี่ก็มานอนเมียคน
งามมาดิ
เขา เกี่ยวแบบม่วนขนาดเลย
อันนั้นแหละ คำบวน
มัดประดับคือเก้าเนาะฝนยาฝนตกห้าม
ให้อย่างไรก็เขาขึ้นมาได้มัน ให้ได้เหรอ
เกี่ยวค่ะขนาดพี่น้องเอ้ยเขาตัง
นี่ก็คือเนาะ
กุ้ง เขาเฮ็ด เมืองไทยกินดองอีดาว คนให้ร้านอาหารมาร้านอาหารครับ ข้าวจะปล่อยแล้วเนาะข้าเลย ไปตักนั่งโต๊ะ เขามาจัดนะพวกอาหารงจัด
านไม่ใหญ่ไม่น้อย
เออ
งานไม่ง่ายธรรมดา คักว่าตึง เออไปแต่ดีกว่าแล้วเรื่องมันง่าย
แล้วจะช่วยหมูอยู่
ฮะ
จะช่วยหมูอยู่
เดี๋ยว
นั่นแหละ เลย
หาทางแถวนี้มันที่ถูก หาทางไปเช่า
ข่าวอีดีนี่บ่เอามา
มันบ่พามันบ่ได้ผ่านท่าอุปสรรค
ง่ายโพด
ง่ายโพดปันสุข คนนอนต้องผ่านความลำบากเลยนะคะ
นี่สองสาว เดี๋ยวละบ่
ถามให้แล้ว
หาให้ไปแห้ง หาให้ แต่แพงมีขาตัง
ตะมุตะมิ กินแล้วไปให้เพิ่นได้เด้อ
มันหักบ่มีอันหิวเนาะ
มีเลย
นี่กินแล้วหูอย่างหิว จะบอก ตอนนั้นจมแบบนี้แหละ เอาหาอันนี้มันไปใส่ก็บ่เห็น โอ้ยมีขี้อยู่เฉพาะด้วยค่ะเธอ
หิวไปแน่
มันบ่มีอันหิวตีประเทศนี้แหละ
<laughs>
ที่แท้มันลีอยู่นี่
อย่าคือหมอหุงข้าว
มันจีเขียวเลยจ้ะ แต่เลยว่าบ่มี อาหารว่างตัวนี้ ป้าตุ
45,000นะบัก
คือหลายแท้หมักถั่วงามแท้
แม่เพิ่นก็เลยให้หลาย
พ่อพี่น้องหมักใหญ่แท้
ไงมันที่ว่าเมื่อมื้อนี้ก็50-60ถุงนะมา
อ๋อ
ต้องเอา
ป้าพี่น้องของกินว่าง อาหารว่าง แต่ก็มักแต่งค่อยกับแบบนี้แหละอันนี้หันเพิ่นปลูกแบบมีขี้งัวขี้ควายเด้ แต่สะอ่อนเนาะ หวานจ้อยๆซีมก่อนเด้อ
เด้อมาเด้อใครสิมาก็ได้เด้อ
ต้มไก่เด้อ
กำลังพันได้ลงมือเด้อ
แซ่บ กินห้องท้องก่อน ถั่วผักเงา มีแต่อาหารไว้
ว้าว
จำจีกิน
อาหารว่างอาหารบ่ว่างแล้ว ทั้งใดเงินทั้งใดกิน
ต้มไก่ใส่ซาบ่มีซาใส่ ต้มไก่นะจ๊ะทุกคน
ไก่บ่นะใส่ก็มาถ่ายเอาเลย
<laughs> ค้างหม้อก่อนเนาะก็ได้นี่
เออ
ปลาไก่ตัวบักใหญ่หนึ่ง ไก่แม่บ่นี่
เห็นบ่ถ้วยนะคะเอามาเลยนะ
ตัวถ้วยมาแน่
ใส่นี่
ปลาไก่ตัวคือมาพี่เนาะ
คั่วไก่เห็ดแบบนี้ได้ปาดนี่มันได้ก่อน ไปปาดเหนียงมันละ
เขา นะเราจะเป็นคนปรุงเลยค่ะนะ เป็นผู้ช่วยแม่ครัว บ้ารสดีมันต้องแบบรสบุฟเฟ่แน่นอนนี่ฮะ โอ้ ใส่
หลายๆเด้อพอแล้ว
ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่านะ
เนี่ยใส่หลายแล้วมันใส่เกลือเลยแล้วมันเค็ม
มันเค็มนะ
แม่น เอาผงนัวเด้อใส่หลายแซ่บหลาย
อ้าวขาม ใช่
เออ ส้มมะขาม ซีมาก่อนเด้อ ส้ม เครื่องมากก็พอ
จะลายอะไร
เมื่อวานนี้ใส่สองหมากส้ม
เห็นบ่เครื่องมากพอเอาอีกวันนึง
อืม
<laughs> เอามันแก่ข้าวดิ ล้างแล้ว
ใช่เกลือ
แม่ครัว ตั้งนานไปหาถ่ายสวนกล้วยบ่
จากสี่เครือหมดนะ
เอองามมาดีเนาะต้นกล้วยเนี่ยนะ
ด้วยนั่นแหละด้วย
เลือดเลือด มอโพดอย่างเอาลงเนาะ ค่ะใครบ่มีค่ามาเอาเด้อค่านี่เด้อ
แล้วเกลือมีลูกค้าอะไร
<laughs>
เห็นอันเห็นเขาเฮ็ดนะคือสิแซ่บ
เฮ็ดแซ่บเลย
แซ่บได้เห็ดเจียวตับ
มีงานมีอย่างเขาจ้างไปเป็นกุ๊กได้
มื้อนี้เฮ็ดเมนูเจียวตับเด้อ มื้อนี้สิลงมือเองเลย
จ้างไปเป็นกุ๊ก
ต้มไก่บ้านเฮาต้มไก่ลาด อ๋อเราใส่หัวไชไข่เข้าไปหลาย
เออเอาเบื้องหลังสุดอ่ะ
<laughs> ต้มไก่เด้อพี่น้องเอ้ย ป้าส่งสีมันมาเนี่ยน้ำมันมานี่
ผู้ว่าถือว่าโอ้เขาเกี่ยวข้าวอยู่ใส่เด้เนาะนี่ว่าจะไปกินต้มไก่ได้เลย
บ้าได้กินต้มไก่ได้มาเด้อมาเด้อ
ผู้บ่าวหลายอย่างนี้
หน้าเท้าสี่เด้อ
สีเขาเกิน
แม่น โอ้ยเลือดมันบ่ทันละพดเนาะ
พี่กัดเด้อบ้านนาพงเด้อ
ใช่ไหม บ้านนาหงใหญ่เด้อมาเด้อ เป็ดเราก็มีได้พี่น้องเอ้ย
ไปพาไปเบิ่งเราเมื่อกี้นี่โตบักใหญ่บักใหญ่
เป็ดเราก็มีไก่เราก็มี
เป็ดก็มีไก่ก็มี
โอ้ย
โอ้มันกามเลยเด้
ว้าว ดี ก็ต้องให้มันแตก
ขอนั่งเอาเด้อ พักแล้วไปก่อน
เตรียมเสิร์ฟแล้ววันนี้เด้อเตรียมเสิร์ฟ
เตรียมเลยบาท
ถูก
จัดเต็มที่วันนี้
นี้ บาทนี้บาทชิง อันนี้เลยบาทนี้ บริหารได้
ตักเอาเบิดเลย
ใจเย็นมันฮ้อนด้วยจ้ะ
แขกบ่ได้รับเชิญ
ผมออกมาแล้ว
มันฮ้อน ไผสิมักสดน้ำลาย
พอแล้วจังเพิ่มแล้วจังเพิ่มมันสิย่อเพื่อ
สงสัยเพิ่นอยากเข้าแห้ง <laughs> เพิ่นบ่ทันใจ ว้าฮ้อน ไปจ้ะ
นี่มาพี่
กินน้ำกัน
เอาว่าที่เขาอยู่ในอยู่
เจตู่เอาลงมือก่อน
เขาก็บ่ใช่ย่อยที่ว่าเลยเนาะ
ไก่ถูผู้เดียว
เดี๋ยวจิเบิ่งกล้องได้
เจตู่ลงมือก่อน เจ็บอะ
แซ่บผู้เดียวนี่
นางเอกเอ็มมี่บ่จักหมุนแนมเด้อบัด
ยัง มาเด้อมาเด้อมาเด้อไผอยากต้มไก่เด้อ
ไข่
มาลงเพชรโพดให้นะให้อีบักโถยมันเห็น
นี่
มันสิอยากเลย
ถ่ายแล้วบ่ถ่ายแล้วบ่
พูดลงเฟซได้ทางนี้
ยัง
ยังแล้วพอจะถ่าย
ก็ได้ ถ่ายให้เพิ่นแน่
นะ
เอากะๆเอากะๆ
อย่าให้มือกลองได้จับกลอง
เพิ่มสีเพิ่มสีบ่
กลองในสีมันจะจืดๆเนาะ
ไม่เพิ่ม
เอาทางนี้ก่อน
เอาเพิ่นแน่
เอาใส่
เดี๋ยวลงเฟซอ่ะ
ไม่ ให้พ่อเพิ่น
ถ่ายให้ลูกเพิ่นเบิ่ง
เห็นให้ลูกเพิ่นเห็น
เออ
ลูกอยู่กรุงเทพเนาะ
โอ้ยมันเป็นแสงแบบนี้มึงเอาทั้งนี้ก่อน 1 2 3 3นี่ก่อน
มันก็เปื่อยอยู่เลยแหละเนาะหากระต้ม
ไก่ไว้เถ่าไก่สีเดียว
มือกองบ่ได้กินข้าวมันนี่
โอ้ยบ่ตายอึด
พอแล้ว
ของกินหลายลงเฟซก่อนใช้เฟซ
โอ้ยแม่นบ่เนี่ย เอาถึงบ่เนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวเราตั้งนัก ลงบ่วงกัน
คนทักตกพักไก่
ลมหนาวเข้ามาละ
มีแม่บ่ได้ใช้ปลาแดกเลย
กินแล้วแซ่บ
ใครอยู่กูมือตะกี้ยัง อันว่าหนาวเลย มื่นตาหาแต่แสงไฟช่องคลาดเงินน่ะจากลูก <laughs> ตีนไต
ไม่พอขึ้นนี่แหละบ่หนาวลงเสื้อแขนยาวนอน
หอน
ดีมก็ห่มหน่อย
แข็งแตกแล้ว
สูตรในใจมันตัวอยากใส่มัน สูตรมากินใส่มันนะ
คือบอใส่มัน ไปเก้าดอกมา
ใส่มันจะใส่ไหนไม่กระดูก
ตับยาว
มันมันเหรอ
บ่ได้หยาบเนาะ เอาลงพอเดี๋ยวนึง
ไก่แม่เลย ไก่มันโหดาวเลย
ไก่หอ6-7 เดือนหมดแล้ว
ขึ้นมาโถเกี่ยวกับอุ่น
คือเกี่ยวกับปูอ่ะ
ไม่ได้หาเฮ็ดดอก
อ่ะ
ขอบบอกขอบใจหลาย
หิว ได้แล้ว นั่งช่องเลยก่อน แต่
มาเอิญมาอีกเอาดอนนี่แหละ
คนละ 60,000
อืม อืม ตอนแรงก็เก็บกำข้าวจอยให้มันเต็มมือ นั่นเลยละ
ป้าเบอร์วันนี้
ๆทำ
โซ่อยู่นี่ละ
ยืดเส้นยืดสายก็
อืม
เช้าเมื่อยกันนะ
เจ็บกระดูกหลัง
เวลาจะเอาเด้อเอา
อืม
อุ้ยไปเลยจะเอา
อันนี้ใบ60เลย
แค่แบบคลิป
ใบ60ก็มี
เออเอา
50กับ10,000เลย
เออ
ให้เพื่อนก่อนจ้ะนี่ให้เพื่อนนี่
ใบ60เลยนี่
อันนี้เราสองคนแล้วบ่แยกกันต่อ
อืม
60,000หรือว่า120 บาท เออ
อืม
เออ วันละ120 บาท 60,000 กีบเด้อ
หิ้วกระติกขึ้นเหนือนางเด้อ ผู้เชียร์นะไปไล่เอางัวขึ้นเลย เพิ่งนะ
นั่งอันนี้อย่างปวดแอวเลยเนี่ย <laughs> ปวดแอว
หิ้วขึ้นให้แม่กระติกนะ
ไปโลดไปโลดเดียวกันไหนดอก
จะไปไล่เอางัวขึ้นไป
อึบ สัมภาระ
อันแยง <laughs> ได้เงินแล้ว
เพื่อสภาพ
ในวันหลังงามคือเก่า
ท่าน
โหยุงโหยง
ฮะ
ถ้าจะเอาไป50ก็มีอยู่คน50
เมื่อบ่เอาก็ได้
บอกเฮาก็มีอยู่
มา
แตกเอาไปละบ่ซื้อเลยบ่ซื้อแล้วแตกเอา
ที่เหลือก็ซื้ออยู่
สำหรับคลิปนี้ก็จบที่นี้เด้อพี่น้องมื้ออื่นเฮาก็สิมาเกี่ยวต่อเนาะยังอีกมื้อหนึงก็แล้ว
โอ้ยบุฮอดใบพันเขื่อนน่ะเนาะให้จวงถึงหน้าถึงเอา
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเด้อสวัสดี ไปละ